สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมรถเสร็จใหม่ก่อนเข้าทำสีอีกคันนะคะ คันนี้นะคะทำสเปคตามสั่งของลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าสั่งสเปคมาเป็นเสาสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ฝาข้างปีเนียมนะคะ เป็นฝาข้างทึบ ด้านท้ายก็ทึบนะคะ ด้านท้ายก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ อยากได้เป็นรุ่นไหนสเปคไหนสามารถสอบถามปรึกษากันเข้ามาได้เลยนะคะ พิกัดอูอยู่ทางผ่านอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ จะทักเข้ามาที่เพจหรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม เก้า หก สี่ นะคะ เบอร์ก็จะมี สอง เบอร์ตามนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี สองร้อยสิบ แรงนะคะ เป็นเครื่อง ห้า สูบ คอมมอนเรล คัสซีนอกค่ะ ทางร้านจะจำหน่ายเป็นคัสซีนอกทุกคันเลยนะคะ หรือถ้าท่านใดสนใจอยากได้เป็นคัสซีไทยก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมกันอีกทีตอน
เดี๋ยวจะมีคลิปเต็มมาให้ชมกันอีกทีนะคะไว้หลังทำสีเสร็จใส่ชุดแต่งเสร็จฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
แต่งหล่อเสร็จแล้วนะคะทำสีเสร็จ จะมีคลิปเต็มให้ชม ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ